งวด 6,000 กว่าบาทนะคะ ตลอดอายุการสัญญานะคะแอดมินแนะนำคันนี้เลยนะคะ เป็น Mitsu Triton นะคะ เป็น Smart Cab ค่ะ ปี 2018 นะคะ ราคาเพียง 348,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถคันนี้นะคะเป็นสีขาวมุกนะคะ ส่วนล้อแม็กนะคะ ก็จะเป็นแม็กเวลสีเงินนะคะ แบบนี้เลยก้านก็จะเป็นสีดำนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังรถนะคะ พิเศษเลยตรงนี้เลยคำท้ายก็จะเป็นสีไทเทนะคะ สวยๆแบบนี้ ส่วนท่อก็จะเป็น ท่อ ไทเทเหมือนกันนะคะ เท่ๆแบบนี้เลย เอาใจสายแต่งซิ่งมาก เรามาชมภายในรถกันนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหนแท้ๆภายในรถนะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ตัดกับสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนคอนโซลด้านหน้าก็จะกว้างพอสมควรนะคะ เครื่องเล่นเสียงก็จะเป็นเครื่องเล่นเสียงแบบธรรมดาค่ะ เกียร์นะคะก็จะเป็นเกียร์กระปุกนะคะ 5 สปีดค่ะ เกียร์ถอยจะอยู่มุมด้านล่างขวาสุดนะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ และที่สำคัญนะคะ ลูกค้า เข็มไมล์รถคันนี้นะคะ อยู่ที่ 46,000 กว่ากิโลนะคะ ไมล์แท้ไม่มีกอนะคะ ไมล์เดิมๆจากศูนย์เลยสำหรับลูกค้าท่านไหน ที่อยากได้ก็มาจัดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะทางร้านเรานะคะ มีส่วนลดพิเศษลดสูงสุดนะคะถึง 50,000 บาท ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถทักแชทเพจเข้ามาได้เลยนะคะ มีแอดมินมีเซลล์คอยตอบลูกค้าทุก 24 ชั่วโมงนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนไม่สะดวกเข้ามา ลูกค้าสามารถแจ้งเซลล์ได้นะคะ เซลล์สามารถนำรถไปให้ลูกค้าดูถึงที่หน้าบ้านลูกค้าเลยค่ะสำหรับวันนี้แอดมินฝนขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย